เอาละครับผมวันนี้พี่ก็จะมาอัปเดตสคริปต์เลซีนะครับผมเนาะก็ตัวนี้นะครับผมเป็นตัวล่าสุดนะฮะน้องๆสามารถเล่นได้ตามปกตินะครับผมซึ่งตัวนี้มันก็พิเศษอีกอย่างหนึ่งฮะเพราะว่ามันจะเป็นภาษาไทยแบบนี้เลยครับผมและถ้าหากใครที่ไม่เป็นภาษาไทยก็บอกเราได้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาสอนแก้ไขเนาะก็ตามปกติแล้วนะครับผมสคริปต์ตัวนี้เนี่ยใครที่รันไปนะครับผมส่วนมากมันก็จะเป็นภาษาไทยให้แบบ auto ครับอ่านะฮะส่วนฟังก์ชันนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับก็จะมีแบบทั่วไปนะครับผมเป็นฟาร์มนะฮะอ่าประมาณนี้ครับผมฟาร์มกระดูกครับผมฟาร์มบอสต่างๆฟาร์ม mastery ครับแล้วก็ฟาร์มทะเลครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็น auto ตกปลานะครับผมแล้วก็เป็นลงดันครับเดี๋ยวเราจะลองกดฟาร์มนะครับผมให้ทุกคนนะครับกดคำว่าฟาร์มศัตรูใกล้เคียงนะครับผมเนาะตรงนี้เลยมันฟาร์มไวกว่ามารุนะฮะเฮ้ยแบบมันตีรัวมากเลยครับอือหือประมาณนี้ฮะโอเคสำหรับตอนนี้สวัสดี